สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่หน้าห้างสยามพารากอนนะท่านผู้ชม มาท่องก็จีพาท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งอ่านักท่องเที่ยวในห้างนะท่านผู้ชมว่ามันสีหลายสีน้อยสี คึกคักคึกคืนขนาดไหนนะท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มา โดนเติบเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย ไปลองเข้าไปชมเบิ่งอยู่ด้านในว่ามันดี คึกคักขนาดไหนครับท่านผู้ชมไป พอได้เข้ามาก็เย็นช้ำเลยท่านผู้ชม เย็นช้ำเลยนักท่องเที่ยวก็ หลายเติบอยู่ท่านผู้ชมเลย ส่วนด้านล่างมันเป็นโซนอาหารท่านผู้ชม บันไดก็ สูงเติบอยู่ คนนะไปท่านผู้ชม มาท่องสีออกไปหน้าห้างอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมโอ้โห มันมีงานอีกอย่างเนาะท่านผู้ชม เต็มเลยท่านผู้ชมมองนี่ คนก็เจ้าจับมือถือโทรศัพท์ มาถ่ายรูปอย่างเป็นแถวเลยท่านผู้ชม มีงานอย่างเนาะท่านผู้ชมด้านใน เต็มเลย อย่างเนาะท่านผู้ชม ครับ คนนะท่านผู้ชมเลย ป๊าด ชาวจีนหลายหลายท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวจีน โอ้โห ท่านผู้ชมเลย หมด โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวจีนเต็มเลยท่านผู้ชม คนนะ ป๊าด ท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวทองก็บ่ฮู้กันว่ามันเป็นงานอิหยังเนาะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่อยู่ด้านในเขาเจ้ามา ถ่ายทำท่านผู้ชม พู้นน่ะ เต็มเลย ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชม ออกไปเบิ่งอ่าบรรยากาศอยู่ด้านนอกเนาะท่านผู้ชม นี่อันนี้ อยู่ในห้าง นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม สวยงามซะเหลือเกิน ท่านผู้ชมเลยอยู่ด้านใน นี่ ป๊าดโธ่ ก่อน ก่อนท่านผู้ชมมองนี่เขาเจ้า อ่า กันไว้บ่ให้เข้าท่านผู้ชมไปเราก็จะออกทางนี้นะท่านผู้ชม นี่มาท่องว่าออกมาอยู่ด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่สวยงามหรูหราอลังการมากๆมาท่องบ่ได้มาโดนเติบท่านผู้ชม มาชมเบื้องด้านนี้นะท่านผู้ชม ความสวยงามความอลังการนักท่องเที่ยวก็หลายหลายบรรยากาศก็ดี ร่มรื่นคึกคักคึกคืนนะท่านผู้ชม นี่เจ้าหน้าที่ก็เต็มเลย คุณนะ ท่านผู้ชมไหม โอ้โห เบิ่งสิท่านผู้ชมหน้าจอได้ มองนี่ บน ป๊าดโธ่ มองนี่นี่เขาเจ้าเปลี่ยนใหม่ตลอดท่านผู้ชมเปลี่ยนใหม่ตลอด รถไฟฟ้า ท่านผู้ชม มีสองคัน ไฟฟ้า นี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์เบิ่งเอาบรรยากาศ อ๋อโถ่ คุณน่ะ โอ้โห บท นักท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชมเลย เบิ่งเขาเจ้าอยู่ด้านใน เต็มเลยท่านผู้ชม คุณน่ะ โอ้ โอ้โห อันนี้คืออยู่ด้านหน้านะท่านผู้ชมอยู่ด้านหน้า ไปไปด้านด้านนั้นท่านผู้ชม ไปเบิ่งอ่าน้ำตกกัน อ่าไปแล้ว บี ที เอส ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้ว ฝรั่งก็เต็มเลยท่านผู้ชม นี่มาเบิ่งน้ำตกอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมน้ำตก บ่ต้องเงินแทงเงินแทง อยู่ห้างแต่ว่าเฮ็ดเป็นน้ำตกเหมือนกับอยู่ป่าอยู่ดงนั่นนะ เหมือนกับอยู่ธรรมชาติ นี่น้ำก็ใสใส ท่านผู้ชมคนนะ น้ำตก นี่ท่านผู้ชม สวยงามมาก นี่ อ่าท่านผู้ชม สวยงามจริงๆเมืองไทยเฮ็ดได้จังใดนะท่านเฮ็ดได้จังใดนี่ท่านผู้ชมสวยงาม ไอ้ที่อยู่ข้างล่างนั้นใบเตยนะท่านผู้ชม ใบเตยเต็มเลย ท่านผู้ชม เขียวสวยงามอลังการส่วนด้านล่างรถก็เต็มรถก็หลาย อ๋อ โอ้โหท่านผู้ชมเลย สวยงามซะเหลือเกินท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆ Amazing Thailand ไฟฟ้า สวยงามสวยงามอลังการ อยากให้เพื่อนบ้านเห็น เมืองไทย ความเจริญความรุ่งเรืองของเมืองไทยเบิ่งเอา ประเทศเพื่อนบ้าน นี่เห็นได้ยัง เห็นได้ยังท่านผู้ชม ป๊าด คนนะ เยอะจริงๆท่านผู้ชม ก่อน โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ คนดังมากท่านผู้ชม คนสวยงามมาก โอ้มีน้ำพุคนท่านผู้ชมสวยงามจริงๆกด บี ที เอส ไปแล้วไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมแบบ นะ โอ้โห เจ้าหน้าที่ยืนกั้นไว้ท่านผู้ชม สวยงามสวยงาม หน้าจอเต็มเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเต็มเลยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากาฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชมบอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อ สำหรับคลิปนี้กศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ว้าวท่านผู้ชม